เนาะเห็นลู่ทาง อ้าวตบมือให้เด็กชายโสฬส จะได้เวลากล่าวสัมโมทนียกถาให้พี่ๆ
ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นมัสการที่พระอาจารย์ที่เคารพและขอสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ผมเด็กชายโสฬส กันทวัง วันนี้ผมจะมากล่าวสัมโมทนียกถา แล้วการพึ่งตนเองให้พี่ๆฟังกันนะครับ ท่านอนับดีทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน การที่พ่อแม่มีเงินทองชื่อเสียงมาก มีเกียรติยศบรรดาศักดิ์สูง ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเอง ถ้า การพึ่งตนเองนั้นมีประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและอนาคต ปัจจุบันคือเราจะเป็นคนเข้มแข็ง มีจิตใจหนักแน่น ไม่เป็นคนขี้บ่น สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และในอนาคตพอเราเป็นพ่อคนแม่คน ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น การภูมิใจของพ่อแม่คือการได้เห็นลูกฝึกตนเองได้ สามารถเป็นที่พึ่งแก่ตนเองได้ เราควรพึ่งตนเองตั้งแต่ตอนยังเด็กๆ ควรฝึกตั้งแต่เรื่องง่ายๆ เช่น การเก็บที่นอน การล้างหน้าแปรงฟัน การ อาบน้ำแต่งตัว ควรทำให้ตนเอง ถ้าหากเราพึ่งตนเองได้ก็จะมีความรู้มากขึ้น การเรียนก็จะดีขึ้น ขอให้คิดไปว่า การเรียนเปรียบเสมือนธูปเทียน การงานเปรียบเสมือนดอกไม้ ผู้บูชาคุณพ่อคุณแม่ คุณครูครูบาอาจารย์ และ ขอให้คิดตั้งปฏิภาณสูงๆว่า ถ้าหากบนโลกนี้ไม่มีใครอยู่ เราก็สามารถอยู่เองได้ โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น สิ่งนี้ก็จะทำให้พวกเรา พึ่งตนเองได้ การพึ่งตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ผมขอให้แนวคิดพี่ๆกันด้วยนะครับ ก็คือไม่เป็นคนเกียจคร้าน ถ้าเกิดคนอื่นเอาแต่สบาย ถ้าเกิดเราเห็นตาม และถ้าเกิดเราเอาสบายด้วย ก็จะฝึกฝนตนเองไม่ได้ เราต้องการลำบากคือการฝึกฝนตนเอง แล้วถ้าเกิดเราพึ่งตนเองได้ ก็อาจเป็นที่พึ่งของผู้อื่น และขอให้พี่ๆทุกคนอยู่ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันด้วยนะครับ ท่านอนาบดีทั้งหลาย มหาสมุทรย่อมไม่อิ่มด้วยน้ำ ไฟย่อมไม่อิ่มด้วยเชื้อฉันใด ท่านธนบดีทั้งหลาย ก็ย่อมไม่อิ่มด้วยการให้ทานฉันนั้น ผู้เลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา เวลาทำทานครั้งใดไป ก็ย่อมเป็นบุญแก่เขาเสมอ เสมือนเราโยนก้อนหินขึ้นไปบนอากาศ พอถึงเวลามันก็ต้องตกลงมาส่งผล บุญอยู่เบื้องหลังความสุขความสำเร็จของชีวิต การได้ฐานะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็เพราะบุญ การได้ฐานะเป็นพระมหากษัตริย์จักรพรรดิก็เพราะบุญ และการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เพราะบุญ บุญเป็นเพียงคำสั้นๆ แต่มีพลานุภาพมากก็คือ สามารถกำหนดชีวิตของสัตว์โลกได้ และวันนี้ท่านคณบดีทั้งหลายได้มาสั่งสมบุญ คือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมเป็นประมุขของผู้หวังบุญ คณะสงฆ์เป็นประมุขของผู้บูชา และคณะสงฆ์นี่แหละ ที่เป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนา และเป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ท่านคณบดีทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความเพียรเปรียบเสมือนเมล็ดพืช ความศรัทธาเปรียบเสมือนสายฝน สายฝนที่หลั่งรินจะทำให้เมล็ดพืชเจริญงอกงาม และเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านคณบดีก็เช่นกัน หากท่านมีความเพียรที่จะก่อให้เกิดศรัทธา ก็จะนำพาตนเองและผู้อื่นไปสู่แสงสว่างคือพระนิพพาน ท่านคณบดีทั้งหลาย แพทย์ย่อมเป็นที่พึ่งของคนไข้ อาหารย่อมเป็นที่พึ่งแก่คนหิวกระหาย และบุญก็ย่อมเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย วันนี้ท่านคณบดีทั้งหลายได้มาสั่งสมบุญ คือการปฏิบัติธรรม กับคณะพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม นักปราชญ์ในกาลก่อนกล่าวว่า ทานกับการรบมีสภาพเสมอกัน นักรบแม้จะน้อย แต่ก็สามารถเอาชนะข้าศึกหมู่ใหญ่ได้ ของบริจาคแม้จะน้อย แต่เต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ก็สามารถเอาชนะหมู่กิเลสได้ นักรบผู้ชนะข้าศึกมาทุกสารทิศ ยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้ชนะที่แท้จริง และยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐที่แท้จริง เพราะหากกรรมเหมือนกับ ผู้ฆ่าย่อมถูกฆ่า ผู้ชนะเป็นผู้แพ้ แต่หากบุคคลใดนำทรัพย์สินออกบริจาค ถือว่าบุคคลนั้นคือผู้กล้าที่แท้จริง คือกล้าที่กำจัดความโลภออกจากใจ และกล้าที่กำจัดความตระหนี่ที่หมักหมมในใจ วันนี้ผมมีนิทานมาฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ชื่อนิทานชื่อนกอินทรี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีรังของนกอินทรีอยู่รังหนึ่ง ได้ถูกพายุซัดจงตกลงมาบนใกล้ๆกับบริเวณรังของแม่ไก่ แม่ไก่พอแม่ไก่ไปเห็นแม่ไก่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก จึงกกไข่ไปเรื่อยๆจนไข่ฟักตัว พอลูกอินทรีลืมตาขึ้นแม่ไก่จึงสอนโดยใช้ชีวิตแบบไก่คือบินต่ำใช้กรงเล็บ เขี่ยอาหารแล้วใช้ จงอยปากกินอาหารทั้งนั้นที่นกอินทรีนั้นมีความสามารถมากกว่านั้นแต่เพราะว่าถูกสั่งสอนให้เหมือนไก่จึงมีความเชื่อว่าเราเป็นไก่ วันหนึ่งได้เห็นเงาของนกอินทรีด้วยกันบินผ่านมาจึงสงสัยว่าเอ้ยทำไมนกตัวเนี้ยมีปีกเหมือนเราจงอยปากก็เหมือนเรากรงเล็บก็เหมือนเรา ทำไมมันถึงบินได้จึงสงสัย แล้วก็เจอกับคนเข้าคนจึงถามว่าเฮ้ยทำไมท่าน เป็นนกอินทรีไม่ใช่เหรอทำไมท่านถึงมาใช้ชีวิตแบบไก่อย่างนี้ นกอินทรีด้วยความเชื่อจึงตอบว่าเราเป็นไก่ โต้เถียงอย่างนี้กันไปเรื่อยๆจนคนรำคาญจึงจับโยนลงไปในบนหน้าผา และ ด้วยความกลัวนกอินทรีจึงหุบปีก จึงทำให้ยิ่งดิ่งลงมามากขึ้น และนกอินทรีก็ได้ทบทวนความคิดที่คิดไว้ว่าที่สงสัยไว้ว่า เอ๊ะนกตัวนั้นก็บินได้ทำไมเราถึงบินไม่ได้ นกตัวนั้นจึง นกอินทรีจึงเลยลองบิน แล้วด้วยความกลัว แต่พอลืมตาขึ้นความกลัวก็หายไปแล้วเห็นท้องฟ้า สีครามมีก้อนเมฆสีขาวก็ นกอินทรีนั้นก็ไม่ใช้ชีวิตแบบไก่อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนอย่าดูถูกความสามารถของตนเองมีศักยภาพได้แค่ไหนก็ ขอให้เอาออกมาใช้กันด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมมีบทกลอนธรรมะจากท่านพุทธทาสภิกขุมาฝากพี่ๆกันด้วยนะครับชื่อบทกลอนชื่อมองแต่แง่ดีเถิด เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงขอบคุณครับ
เห็นไหมการฝึก การสะสมพลัง แห่งความดีนะมันจะนำพาชีวิต ค่อยๆนะไปสิ่งที่ดีเหมือนต้นไม้นะถ้าเราดูแล